Interesting features on it.
ใน Helo นะครับผลิตภัณฑ์ Smart Band นะครับของ บริษัท World นะครับก็จะประกอบไปด้วยในส่วนของฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆนะครับวันนี้จะมาพูดถึงในส่วนตรงนั้นครับ
Next, please. We have delivered Helo in eighty countries.
ณตอนนี้นะครับเรานะครับได้ส่งมอบนะครับผลิตภัณฑ์ Smart Band Helo นะครับไปมากกว่า แปดสิบ ประเทศทั่วโลกแล้วครับ
In two weeks, fifty thousand users are using Helo in this moment.
และในตอนนี้นะครับเรามี User นะครับมากกว่า ห้า หมื่น User นะครับที่ใช้
Next, please.
Helo ณ ปัจจุบันนี้ครับ
Next. Okay, we are released the product with some feature, you know.
และก็สำหรับท่านใหม่ในวันนี้นะครับเราจะได้รับฟังพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเราได้เปิดตัวในส่วนของผลิตภัณฑ์ Smart Band Helo พร้อมกับฟังก์ชันต่างๆมากมาย
But there's a good news. Next, please.
สไลด์ต่อไปนะครับและเราก็มีเรื่องราวใหม่ๆดีๆที่วันนี้จะมาแชร์ให้ท่านทราบด้วยเช่นกันครับ
There are a lot of features we are going to add to our application.
และเราก็จะมีฟีเจอร์หรือฟังก์ชันต่างๆในส่วนของแอปพลิเคชันบนมือถือของเราด้วย
In next release, we will have notification. You will be able to receive on your smartphone a notification about your last measurements or your health plan.
ในส่วนฟีเจอร์นะครับที่จะเปิดตัวออกมานะครับในแต่ละตัวเวอร์ชันเวอร์ชันต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของข้อความที่เตือนเรานะครับว่าในช่วงเวลาชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วเนี่ยสุขภาพเราเป็นอย่างไรบ้างการเต้นหัวใจของเราเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
Next.
ต่อไปครับ
We Care, the most awaited feature of this product.
เรามีในส่วนของ We Care นะครับ
You will have followers and following, people you can follow and people that follow you about the measurements.
เรามีฟังก์ชันนะครับที่คนใช้ Helo นะครับจะรู้เหมือนกันนะครับคือเราสามารถที่จะติดตามนะครับในเรื่องของสุขภาพว่าคนที่เราห่วงใยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างในขณะเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันก็ต้องมีคนที่ห่วงใยเราเหมือนกันเขาก็ติดตามสุขภาพของเราด้วย
You can search, next slide please.
สไลด์ต่อไปครับ
You can search for a user to add in your app.
คุณสามารถนะครับที่จะค้นหานะครับ user ที่คุณอยากจะติดตามนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันของเรา
The user will receive a request. Next slide, please.
และ user นะครับที่เราไปติดตามนะครับก็จะได้รับเป็นตัว pop up ขึ้นมาว่ามีคนขอติดตามแล้ว
The user can choose what kind of measurements want to share with you. For example, just only heart rate or blood pressure or breath rate and so on.
เพราะฉะนั้นคนที่เราติดตามนะครับเขาจะได้รับตัว pop up screen หรือว่าเป็นหน้าต่าง pop up ขึ้นมาและสามารถที่จะเลือกฟังก์ชันเลือกโหมดว่าผู้ติดตามเราจะเห็นเราในโหมดไหนบ้างคือกำหนดฟังก์ชันให้เขาเห็นเท่านั้นนะครับแล้วเราก็กดโอเคเพื่อที่จะให้เขาติดตามเราครับ
You can control the measurements of these people, but one of the most important things is you can launch a remote measurements of, for these people.
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ คุณสามารถที่จะติดตาม คุณที่สามารถที่จะรีโมทนะครับบุคคลเหล่านี้ได้ด้วยเช่นกันครับ
If you are at home and you are worried about your mother or your daughter, you can click on that buttons and start the measurements remotely on the other Helo.
นะครับเรานะครับสมมุติว่าเรามีผู้ที่ติดตามอยู่หลายชื่อถูกไหมครับ เราสามารถลงไปดูใน detail เรารีโมทได้เลยทันทีจากผ่านแอปพลิเคชัน กดเข้าไปปุ๊บรีโมทให้ทางแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวแอปเนี่ยครับได้ทำการรีซูมหรือว่าดึงข้อมูลเพื่อจะดูนะครับว่าปัจจุบันนะครับเป็นอย่างไรบ้าง
In any moment and wherever you want.
นะครับแน่นอนครับในต่อไปนะครับ
Next, please. You can jump from people to another people easily thanks to the upper menu.
ขอสไลด์ต่อไปครับ นะครับเรานะครับก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันตัวนั้นแล้วนะครับ เราไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ เราสามารถที่จะจัมเมนูออกไปไปหาบุคคลต่อไปได้โดยกดเมนูทางด้านบนได้เลยครับ เป็นเป็น roll down ครับ
Together with WeCare, the most awaited function is for sure Guardian S O S.
นะครับในส่วนของตัว WeCare ของเรานะครับ ก็จะมีตัวอีกฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ ที่เราเรียกว่า Guardian เอส โอ เอส นะครับ หรือว่าฉุกเฉินนะครับ
You can add a user, maximum three users, to S O S.
นะครับเรานะครับใช้ Helo นะครับ คุณแม่เราใช้ Helo นะครับ เราสามารถที่จะ add Helo ของคุณแม่เรานะครับ ไปยังบุคคล ถึงสามบุคคลที่ถ้าเกิดมีอะไรฉุกเฉินนะครับ
Next, please.
Helo จะส่ง message ออกไปหาบุคคลนั้น
And if you are in trouble, you need just to click twice on the hardware button of Helo.
สำหรับคนที่มี Helo อยู่ที่มือจะมีปุ่มทางด้านข้างนะครับ ถ้าเกิดว่ากดสองครั้ง
And not only an S M S will send to the person you have chosen, but next please.
นะครับกดสองครั้งปุ๊บส่ง เอส เอ็ม เอส ออกทันทีโดยอัตโนมัตินะครับ กับบุคคลที่ตั้งเอาไว้อยู่ในแอปพลิเคชันครับ ขอสไลด์ต่อไปครับ
There's also an app-to-app communication.
เรานะครับก็ยังมีแอปพลิเคชันที่คุยกับแอปพลิเคชันด้วยกันครับ
Where we can produce, okay, where we can send also the G P S position of the people that are in, are in trouble.
นอกจากที่เราได้รับ เอส เอ็ม เอส แล้วนะครับ ในตัว Helo นะครับยังส่งเป็นแผนที่ Location นะครับ ไปหากับบุคคลสาม User ที่เราตั้งเอาไว้ด้วยเช่นกันครับ
Next, please.
สไลด์ต่อไปครับ
We have introduced also sleep quality.
ในฟีเจอร์นะครับหรือฟังก์ชันต่อไปนะครับ เรามีตัวฟังก์ชันในเรื่องของการวิเคราะห์คุณภาพในการนอนของ รายบุคคลครับ
You can, you can check the quality of your sleep,
คุณสามารถเช็คได้นะครับว่าในการนอนหลับครั้งหนึ่งคุณมีคุณภาพในการหลับจริงๆเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงหรือกี่นาที
taking And getting some information about your sleep quality in terms of duration and quality.
นะครับหลังจากที่เราทราบแล้วนะครับว่าเราเนี่ยนอนหลับประมาณกี่ชั่วโมงเป็น
Next, please.
หรือว่าภาษาและภาษาง่ายๆคือการหลับลึกนะครับทางระบบแอปพลิเคชันจะวิเคราะห์ออกมาเลยว่าการนอนของคุณมีคุณภาพเป็นอย่างไร
There will be a steps function to measure the distance you have, you have traveled and the calories you have burned during this walk.
ในฟังก์ชันต่อไปนะครับเป็นฟังก์ชันที่จะบอกนะครับว่าวันหนึ่งเนี่ยวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยคุณก้าวกี่ก้าวนะครับโดยแต่ละก้าวเนี่ยเดินทั้งวันในวันนี้เนี่ยประมาณระยะเวลาเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในการเดินทั้งหมดทั้งวันนี้เนี่ยเผาผลาญพลังงานกิโลแคลอรี่ไปกี่พลังงานครับ
Let me say, these were the common features, the usual features. We want to add something new to your Helo.
แน่นอนหลายๆแอปพลิเคชันบางคนนะครับที่ใช้นวัตกรรมจริงๆก็บอกว่าก็มีแอปพลิเคชันที่บางบริษัทก็มีด้วยเหมือนกันนี่แต่ว่าเราก็อยากจะมีแอปพลิเคชันใหม่ๆที่เราจะ add เข้าไปอีกหรือเพิ่มเติมเข้าไปอีกด้วย
We have called them social emotions. Every measurement you make, you can choose to share with your friends through the social network you use, Facebook, Twitter, or Line, or WhatsApp.
และตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ผ่านทาง Helo นะครับจะโชว์นะครับว่าความรู้สึกของคุณเป็นอย่างไรดีใจเสียใจตื่นเต้นเครียดนะครับโดยกดปุ๊บนะครับจะแชร์ขึ้นผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของคุณไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram ต่างๆครับ
Just click on Share button.
เราจะมีปุ่มตรงกลางเป็นปุ่มสีฟ้านะครับเขียนว่าแชร์นะครับ
Next, please.
ต่อไปครับ
You can choose the social or the messaging system where you want to share the information.
และแน่นอนนะครับหลังจากที่ก่อนที่จะกดแชร์นะครับเราอาจจะเพิ่มเติมข้อความนะครับที่เราอยากจะสร้างสรรค์ใส่เข้าไปนะเพื่อให้มันดูแล้วมีน้ำมีเนื้อนะครับมากขึ้น
Next, please.
ต่อไปครับ
And you can choose to share your steps. Next.
เราสามารถที่จะเลือกนะครับอย่างเช่นว่าวันนี้เรา เดินกี่ก้าวแล้ว
Your sleep quality. Next.
นะครับเรานอนนะครับด้วยคุณภาพการนอนของเราเนี่ยกี่ชั่วโมงครับ
Your mood. Next.
นะครับความรู้สึกของเรานะครับในชั่วโมงในในวัน
Your heart rate.
ในเรื่องของระดับการเต้นของหัวใจครับ
Next. Your E C G.
U อี ซี จี นะครับก็คือคลื่นของหัวใจนะครับ
Next. Your breath rate.
นะครับหายใจนะครับประมาณเท่าไหร่นะครับ
And your blood pressure.
และในเรื่องของการวัดความดันของเราได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าที่สถานพยาบาลต่างๆ
But we want to introduce something new about the measurements of Helo.
นะครับเรานะครับในวันนี้นะครับอยากจะแนะนำนะครับในส่วนของแอปพลิเคชันใหม่ๆเพิ่มเติมขึ้นไปอีกครับ
Before we have uh, listened by Minister about the happiness, about the stress, about the possibility to become health and happiness ambassador.
นะครับเรานะครับอยากจะพัฒนานะครับในส่วนของแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับเพื่อที่ให้เราเนี่ยรู้ในส่วนสุขภาพของเราจริงๆนะครับเป็นตัวแทนของสุขภาพจริงๆเรารู้จักตัวเราเองจริงๆ
A complex algorithm allows us to calculate an index between stress,
นะครับ
happiness, and mood.
ในแอปพลิเคชันนะครับหรือฟังก์ชันตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะบอกเราด้วยเช่นกันนะครับว่าความเครียดของเราเนี่ยอยู่ในระดับเท่าไหร่นะครับความรู้สึกนะครับดีใจนะครับรวมถึงเขาเรียกว่าการปรับเปลี่ยนนะครับในเรื่องของอารมณ์ของเราอยู่ในระดับใดผ่านทางแอปพลิเคชันหรือฟังก์ชันตัวนี้ครับ
So you can measure at any time what kind of stress level, real stress level you have.
เราสามารถที่จะเช็คได้ด้วยเช่นกันนะครับว่าความเครียดของเราอยู่ในระดับไหน
Percentage of happiness and also the mood swings you have during the day.
ในแต่ละวันนะครับคุณก็เช็คได้นะครับรวมถึงความรู้สึกความสุขนะครับแล้วก็ระดับนะครับความเครียดแล้วก็การเปลี่ยนระดับความรู้สึกต่อวันครับ
And you will obtain an index starts from zero to one hundred.
นะครับในส่วนของตัวสเกลนะครับมีตั้งแต่ศูนย์นะครับจนถึงหนึ่งร้อย
Where Helo suggests you to have an absolutely stop when you have zero.
นะครับในแอปพลิเคชันนะครับอาจจะมีตั้งแต่นะครับแนะนำเลยที่เขาจะเขียนว่า absolutely sleep ก็คือว่าคุณจะต้อง absolutely
Stop.
stop ออกก็คือว่าจะต้องหยุดละนะครับ
But if you have one hundred, you are um, in a new dimension. So <laughs> you are like, a, um, I don't know, people that have no kind of problem. I guess this for every one of you.
นะครับถ้าเกิดว่าเกินในระดับที่หรือว่า maximum ถึงในระดับสูงสุดนะครับในตัวหนึ่งร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกได้เลยนะครับว่าเราก็อาจจะไม่ปกติแล้วเหมือนกัน
Next, please.
สไลด์ต่อไปครับ
But you can measure all of these thing, things city by city.
คุณนะครับสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ด้วยเช่นกันว่าบุคคลนะครับในประเทศต่างๆในประเทศที่เขาใส่ Helo นะครับมีคุณภาพชีวิตเป็นอย่างไรวิเคราะห์บุคคลเหล่านั้นในพื้นที่นั้นได้ด้วยเช่นกัน
Try to have uh, uh, the possibility to control data with privacy respect of million and million and million of people all around the world.
นะครับในแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับเมื่อสักครู่นี้บอกไปแล้วนะครับตอนณตอนนี้ Helo นะครับออกไป ห้าหมื่น ชิ้นนะครับอยู่ในมือของ ห้าหมื่น คนนะครับใน แปดสิบ กว่าประเทศเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะวิเคราะห์ได้นะครับโดยข้อความเหล่านี้เนี่ยได้ถูกนะครับทำมาวิจัยแล้วก็ทำมาวิเคราะห์เพื่อที่จะใช้ในการบอกในเรื่องของความรู้สึกของแต่ละประเทศหรือแต่ละพื้นที่เท่านั้นครับ
You can check the heart rate of a city.
คุณสามารถที่จะเช็คได้ด้วยนะครับว่า เมืองนั้นนะครับ
You can check.
หรือว่าบุคคลในเมืองนั้นเนี่ยมีการเต้นของหัวใจประมาณเท่าไหร่
You can check the blood pressure of an entire area.
คุณสามารถเช็คได้เลยนะครับว่าคนในพื้นที่นั้นเนี่ยมีเขาเรียกว่าความดันสูงหรือความดันต่ำหรือความดันเท่าไหร่
You can have thousand and thousand and thousand of data.
คุณสามารถที่จะมีข้อมูลนะครับเป็นเรียกว่าเป็นพันๆนะครับ ข้อมูลเลยคุณสามารถทำได้ครับ
And the most interesting part of all of this, it's a business, your business.
นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเรานะครับอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของตัวสุขภาพ อยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึก เพราะฉะนั้นนี่คือข้อมูลจริง ๆ ที่เราสามารถที่จะวิเคราะห์ผ่านทาง Helo ได้ด้วยเช่นกัน
For example, in this slide, you can see the mood of Bangkok.
นะครับดังสไลด์นี้นะครับเราสามารถมองเห็นเลยว่ากรุงเทพเนี่ยความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง
But I can check the mood of every city I want.
นะครับคุณแอนโทนีโอสามารถที่จะตรวจสอบนะครับความรู้สึกในแต่ละพื้นที่ในแต่ละประเทศได้ด้วยเช่นกัน
So believe me, this is a great thing for, for you and obviously for our project.
นะครับตรงนี้เนี่ยต้องต้องถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะว่าในอนาคตเนี่ยเราจะพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพและเรื่องของความรู้สึกเราคุยกับใครเราก็มีความรู้สึกเราสามารถเห็นได้เลย
Next, please.
สไลด์ต่อไปครับ
You will have also a new health plan.
คุณสามารถที่จะวางแผนนะครับในตัวของสุขภาพของคุณเองได้ด้วย
Thanks to technology we have mentioned it before by Toshiba,
นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของวิวัฒนาการตัวเทคโนโลยีนะครับจากจากบริษัทยักษ์ใหญ่นะครับอย่างโตชิบ้าครับ
Helo is a device that understands of you more and more day by day.
Helo นะครับไม่เพียงแต่แค่คล้องอยู่ในมือทุกวัน แต่เขาก็ศึกษานะครับเจ้าของก็คือตัวเราเองที่สวมใส่ทุกวันด้วยเช่นกัน
The first day, maybe it's love at first sight.
บางทีแล้วเนี่ยเนื่องจากเขาก็ใหม่กับตัวเราเวลาเราคล้องใส่เข้าไปเขาอาจจะยังไม่รู้จักเราด้วยเหมือนกัน เราก็ต้องให้เวลาเขาด้วย
After, after today, it's starting to know in deep how you are.
เมื่อเขาเป็นเพื่อนกับเราหรืออยู่ในแขนเราเนี่ยมากกว่าหนึ่งวันสองวันสามวันเขาก็รู้จักเรามากขึ้นในขณะเดียวกัน เราก็รู้จักเขาเราก็เล่นเขาได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน
After seven days, it's a friend of yours.
ในหลังจากนั้นผ่านมาเจ็ดวัน คุณสามารถบอกได้เลยว่า Helo เนี่ยเป็นเพื่อนคุณละเพราะเขารู้จักคุณละ
Next slide, please.
สไลด์ต่อไปครับ
And we have tried to create a total plan for all the year about a lot of tips that Helo can send to you through our app.
นะครับแอปพลิเคชันหรือฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เมื่อ Helo รู้จักเราแล้ว เขาสามารถที่จะวิเคราะห์ เขาสามารถที่จะให้นะครับจุดเด่นหรือว่าคำเขาเรียกว่าคำแนะนำหรือ tips ดีๆนะครับ เป็นข้อความส่งเข้ามาผ่านแอปพลิเคชันให้กับตัวเราได้ด้วยเช่นกัน
Next, please.
สไลด์ต่อไปครับ
Sometimes we forget we have another feature really great on our Helo, and they are the platinum plate, the titanium plates.
บางทีเนี่ยเราก็ยังไม่รู้จักตัวเขาด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ เราก็จะมาดูครับว่าเราอาจจะรู้จักเขามากขึ้นอย่างวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงในส่วนของตัวตัว plate นะครับหรือแผ่นแพลทินัมครับ
In the app, we will have a section where we have information about our plates, when we have installed them and when we need to replace them.
เราก็จะมีนะครับข้อข้อมูลนะครับมาให้ท่านได้รับรู้ด้วยเหมือนกันว่าสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในตัว Helo เนี่ยเมื่อไหร่เราควรจะต้องใช้เขา เราใช้เขาเพื่อประโยชน์อะไร แล้วก็เมื่อไหร่ที่เราควรจะต้องเปลี่ยนเขาเพื่อจะทดแทนเป็นตัวชิ้นใหม่เข้ามาอยู่ใน Helo ของเรา
Next, please.
สไลด์ต่อไปครับ
And you can obtain also some information about Germanium.